ได้ของดีกว่าราคาถูกกว่าในท้องตลาดถ้าลงมือทำเองได้มาเลยครับ ในนี้จะมีข้อต่อข้องอแบบต่างๆ ส่วนท่อ PVC นั้นบังเอิญมีอยู่แล้ว ซื้อขนาด4หุ่นมาสักเส้นหนึ่งก็น่าจะพอนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์เพิ่มเติม นี่เลยครับกรรไกรตัดท่อ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย เริ่มต้นที่การตัดท่อขนาดสัก50เซนก็แล้วกันจะได้กว้างหน่อย เสร็จแล้วก็ทากาวประสานท่อ สวมไปอย่างนี้นะครับ1ส่วนด้านนี้อีก1ส่วน ให้ข้องอทั้งสองเส้นได้แนวตรงกันแบบนี้นะครับ ทำอย่างเงี้ยอีก1เส้น ได้2เส้นละ ทีนี้ครูจะตัดท่อขนาด 22.5 อีก6เส้น ก็จะได้งานแบบนี้2ตัวและแบบนี้อีก1ตัวความสูงของสปริงเกอร์ครูต้องการความสูงสักประมาณ90เซน ได้ท่อน90เซนเพื่อจะมาต่อกับท่อนนี้ครับแบบนี้ ได้เป็นแบบนี้นะครับครูจะเอาท่อนสามเหลี่ยมนี้เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็ท่อนสี่เหลี่ยมนี้เสียบเข้าไปตรงนี้โดยใช้กาวเป็นตัวประสานเสร็จแล้วก็นำส่วนนี้มาเสียบเข้าส่วนนี้ ทั้งสองด้านเลย ส่วนหัวนี้นะครับจะใช้ข้อต่อตัวนี้ต่อเข้าไปตรงนี้เพราะครูจะใช้ข้อต่อสวมเร็วสวมตรงนี้นะครับ และนี่เป็นข้อต่อสวมเร็วนะเป็นตัวผู้ และด้านบนครูจะใช้ข้อตรงเกลียวในสวมที่ปลายท่อ ซึ่งครูจะใช้สปริงเกอร์แบบเหวี่ยงสะบัดแบบนี้แล้วใครจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จะใช้เทปพันเกลียวในการรัดให้เกลียวแน่นขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองดูกันครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีรอยรั่ว แล้วก็สปริงเกอร์ก็ทำงานได้อย่างเป็นปกติ สปริงเกอร์ชุดนี้ให้มา 4 หัวนะครับ เป็นลักษณะหัวต่างๆแบบนี้ ก็ลองเปลี่ยนโฉมดูว่าจะให้น้ำออกแบบไหน ออกทางใดนะครับ ก็ลองเปลี่ยนดู เดี๋ยวคราวหน้าครูจะลองเปลี่ยนเพื่อที่จะให้พวกเราได้เปรียบเทียบกันดูว่าเราจะใช้แบบไหนถึงจะเหมาะสม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยเลยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ